เคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมออม Family Game ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนกับทำกับดักประตูหลอกควายนะครับ ซึ่งมันจะเดินมาเปิด ฟึบ มันก็จะเปิดแบบนี้นะครับ นี่เป็นไง เจ๋งใช่ไหมล่ะ งั้นไปดูวิธีทำกันเลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็ค้างค้างค้างมาดูกันเลยนะครับ เอาประตูวางไว้เป็นอย่างแรกนะครับ ตามด้วยบล็อกเหล็กนะครับ บล็อกเหล็ก ล้อมรอบประตูไว้เลย แล้วให้ท่านผู้ชมขุดไปเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาปูพื้นใหม่ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะ ถ้ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แบบนี้นะครับ วางไฟไว้ใต้ประตูนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแบบกดปุ่มแล้วมันเปิดได้ เอ้ย ประตูผมบอกผิดนะครับ ประตูต้องแบบนี้นะครับ เอาหลังชนฝานะครับ ระวัง นี่นะครับ เนี่ยกดยังไงมันก็จะไอ้นี่ไม่ได้นะครับ มา แล้วก็ลงไปข้างล่าง โอ้ย จะแหลกอะไรนักหนาเนี่ย แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ตามด้วยบล็อกเหล็ก ไม่ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องขยับขึ้นมาอีกบล็อก โอ้ย จะทิ้งของอะไร งั้นขอตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามันยังไม่หายแหลกแบบนี้ โอ้ย ไอ้ตุ่มนั้นมันก็กดไม่ได้อีก ประเทศไทยเจริญแหละ แล้วก็วางทอร์ชไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบบล็อกนี้ไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันทำงาน เพื่อให้ระบบมันไม่ทำงาน ลืมของอีกอย่าง ลืมไปได้ไงเนาะโอ๊ย ไม่ตัดละคลิป ตัด แล้วก็เลื่อนไป 1 ทีนะครับ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก่อน เพื่อให้ไม่งงระบบ สมมุติท่านผู้ชมกันอะไรเสร็จปั๊บ มาแบบนี้เลยนะครับ ขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อวงจร นี่มันจะลงไปแบบพอดีพอดี อันนี้เราก็มาดูของส่วนฝั่งนี้มั่ง แบบนี้นะครับ วาง redstone ปิดบล็อก แล้วก็วางอันนี้ลงไปนะครับ แล้วก็อันนี้ปรับให้สุดเลยนะครับ ถ้าเป็นของอันเนี้ย อันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ให้ขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ มา มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมปูพื้น เนียนๆไว้ ไอ้ก็วางบล็อกไว้ ปิดปิดปิด เพื่อความเนียน ไปทุบระบบอีก นี่นะครับ กด เดี๋ยวผมขอไปดู วิธีแก้อะไรแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ โอ้ย โอเคนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราก็ เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เราก็รู้สาเหตุแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมลงไปปรับอันนี้ให้มันกลายเป็น1นะครับ แล้วก็ ไปปรับอีกอันนึง ที่มันกลายเป็น โอ้ย ให้มันกลายเป็น3นะครับ หรือไม่ก็4 เอา4แล้วกันนะครับ 4 4 มา แล้วมันก็จะหายนะครับ นะเห็นไหม มันก็จะได้แล้ว งั้นก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนช่วยกดlike กด Subscribe นะครับ และกดแชร์ คลิปนี้อาจจะมีการผิดพลาดอะไร เล็กๆน้อยๆ หรือไม่ก็โคตรเยอะ ก็ บ๊ายบาย กูต้องปิดด้านบนเอาใช่ไหมเนี่ย